อ๋อต้องมีเหตุอื่น
คืออาหาร
ซึ่งอาจไม่ใช่คนชวน
กินอิ่มกินอิ่มง่วงง่วงได้ใช่ไหมคะกินอิ่มชวนให้ง่วง
อ่า
กินน้อยชวนให้ง่วงไหมคะกินน้อยหิวมากๆก็
อ่าเพราะฉะนั้นคำว่าชวนเนี่ย
ง่วงนะคะ คุณครูง่วงอ่ะ
ครับ
เวลาหิวเนี่ยมันเหนื่อยนะมันเพลียอยู่ข้างในมันก็ง่วง
ครับเพราะฉะนั้นคำว่าสสังขาริกังไม่ได้หมายต้องมีคนอื่นชักชวน
ก็คือไม่ต้องเอาบุคคลก็ได้
เราไม่ต้องนะไม่ได้มีบุคคล
ไม่
แต่มีเหตุอื่น
มีเหตุอื่นได้ด้วย
ทำให้เราไปอย่างนั้นก็เรียก่สะสมนัสสมนัสสหสั
ง่วงใช
นี่ย้อนเนี่ยเข้าใจไงว่า คำว่าสสังขาริกังต้องมีการชักชวนใช่ไหม
เอาอย่างนี้นะเดี๋ยว
ไม่ใช่คนชักชวนด้วยอย่างเดียว
คือทั้งคนทั้งไม่ใช่คน <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ชีทำให้ดูนะ
ปีทุกะ
สิ่งมีชีวิต บวกไม่มี ชีวิตอันนี้ว่าโดยรวมเลยนะคะเป็นเหตุปัจจัยให้กับถีนมิทธะเกิดขึ้นมา
นะ
เอาอย่างนี้แล้วกันนะ
ครับได้
ว่อง
อย่างนี้ได้
เอาแบบกว้างๆเลยนะให้รู้ว่ามีสิ่งชักชวนนะ
อ่า
เอาง่ายๆนะทำให้ง่วงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ ง่วงก็มีความอยากจะนอนได้เหมือนกันใช่ไหมคะแต่ว่ามีสิ่งอื่นที่ทำให้สิ่งนี้เกิดถูกไหม
ใช่ ใช่
แล้วก็ชอบ บางคนนี่ชอบนอนได้ทั้งวันถูกไหม ชอบนอนเนี่ยเป็นลักษณะความชอบเกิดขึ้นแล้วก็ง่วงนอนนะอันนี้คือสองดวงนี้ สังเกตนะคะสังเกตว่าดวงที่1กับดวงที่2 19 21มีเหมือนกัน ดูนะคะ
สี
มีเหมือนกันนะมีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
เหมือนแต่ต่างตรงนี้นิดนึงนะ ทีนี้แม่ชีเอาดวงที่5กับดวงที่6ขึ้นมาอยู่ในแถวเดียวกันกับดวงที่1กับดวงที่2จริงๆเขาต้องอยู่ตรงนี้นี่ค่ะ ดวงที่5กับดวงที่6 5 6เห็นไหม มันเป็นอุเบกขาใช่ไหมคะเป็นสีน้ำเงิน ทีนี้ทำไมเอามานะดูนะดวงที่5มีเจตสิกเข้าประกอบ18ดวง18เห็นไหมคะ18 18นี้มีอะไรมั่งอัญญะ13เว้นปิติขอโทษอ่ะอัญญะ12เว้นปิติ12มีอะไรมั่งผัสสะ เวทนาสัญญาเจตนา เอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการวิตกวิจารอธิโมกข์วิริยะฉันทะ อย่างเงี้ยนะปีติไม่มา เข้าใจนะคะเพราะว่าดวงนี้เป็นอุเบกขาใช่ไหมอุเบกขากับ ปิติเขาเป็นปฏิปักษ์ต่อกันเพราะปิติต้องไปอยู่ในโสมนัสนะคะ มาละได้แค่นี้โมจตุกะมาอีก4ดูแถวนี้นะ โมจตุกะมา4 4คือโมหะอหิริกะอโนตตปะอุทธัจจะ เนี่ยโมจตุกะ4นะมา โลภะมา1ดวงที่5นี่มีโลภะด้วยนะคะ มีทิฏฐิไหมมี เห็นไหมคะดวงที่5นะ เห็นไหมคะ ดวงที่1ดวงที่2ดวงที่5ดวงที่6มาดวงที่6ค่ะ ทุกอย่างเหมือนกันแต่เพิ่มถีนะทุกถีทุกะ2ถีนะมิทะ นะก็คือดวงที่6มีเจตสิกเข้าประกอบเต็มที่20ดวงนะ ใน20ดวงนี้คืออัญญสมานะเจตสิก12เว้นปิติ12มีอะไรบ้างนะคะ ผัสสะ เวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการนี่เกือบจะไม่ดูแล้วนะคะเห็นไหมเก่งขึ้นแล้ว วิตกวิจารอธิโมกวิริยะฉันทะ เยี่ยมมากค่ะ
ปิติไม่มีละ
ไม่มีปิติค่ะ เพราะว่าเป็น
เพราะเป็น
อุเบกขา
อุเบกขา
สองดวงนี้ถ้าเว้นปิตินี่คือเขาเป็นไม่มีอุเบกขานี่เฉพาะนี่ว่าโดยโลภะนะ แล้วก็เพิ่มถีนมิทะมาโมจตุกะสีมาเหมือนกันนะคะก็คือ โมหะ อหิริกะอโนตปะอุทธัจจะ แล้วก็มีโลภะมีทิฏฐิเหมือนเดิมนะคะเพิ่มเติมคือถีทุกะสอง ถีนมิทะดวงที่1กับดวงที่2ดวงที่5กับดวงที่6สังเกตว่ามีทิฏฐิเจตสิก สังเกตนะ ดวงที่1กับดวงที่2ดวงที่5กับดวงที่6มีทิฏฐิเจตสิกดูสีแดงนะคะอันนี้เป็นจุดสนใจเลยค่ะ จุดสนใจเลยว่ามีเป็นทิฏฐิ แต่มีความต่างกันตรงนี้อัญญะ1กับ2ไม่เว้น5กับ6มาเว้นปิติ นะคะ นี่ละนะถ้าเราดูในหนังสือมันลานตาตัวหนังสือมันเยอะ ต่อไปค่ะผ่านได้ไหมคะตรงนี้ ต่อไปดวงที่3กับดวงที่4นะดวงที่3ก่อนดวงที่3เจตสิกเต็มที่19เห็นไหมใน19มีอะไรบ้างอัญญสมานะเจตสิก13คือ ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการวิตกวิจารอธิโมกวิริยะปีติฉันทะ ครบละ13 ได้ละ13โมจตุกะมาอีก4คือโมหะ อหิริกะอโนตปะอุทธัจจะ นะโลภะมาเหมือนเดิมไหมฮะเพราะว่า8ดวงนี้ยังมีโลภะเข้าใจนะฮะมีโลภะแต่เพิ่มใหม่คือ มานะ ต่างกันใช่ไหมฮะ นี่ละ เอามาเขียนให้มันชัดเจน จะได้รู้ว่าดวงที่3มีมานะละเนี่ยค่ะ ดวงที่4ต่อมานะก็มีเหมือนกันนะดวงที่4มีเจตสิกเต็มที่21เพราะมันเพิ่มถีทุกะ2ใช่ไหมคะอันนี้มี19เพิ่มถีทุกะมาได้21คือท่องบ่อยๆฮะจะได้จำอัญญสมานะเจตสิก13คือผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการวิตกวิจารอธิโมกวิริยะปีติฉันทะ บอกว่าช่างหม้อนี่ต้องทำหม้อให้สวย ต้องตบไปตบมาสวยแน่นอน โมจตุกะสีคือโมหะอหิริกะอโนตปะอุทธัจจะ โลภะ1มานะ1มองอย่างนี้นะฮะมองมาอย่างนี้มานะ1เพิ่มเติมคือถีทุกะ2ก็คือถีนะกับมิทะ ต่อไปดวงที่7ค่ะดวงที่7กับดวงที่8สังเกตเว้นปิตินะ อัญญะเว้นปิติ ดวงที่7มีเจตสิกเต็มที่18ดวงคืออัญญะสมานะเจตสิก12เว้นปิติคือ ผัสสะเวทนาสัญญาเจตนาเอกคตาชีวิตินทรีย์มนสิการวิตกวิจารอธิโมกวิริยะฉันทะหนึ่ง อ้าวได้ละ โมจตุกะเจตสิกสี่คือโมหะ อหิริกะอโนตปะอุทธัจจะ ม้าหนึ่งอ่างสามใช่ไหมคะ ม้าหนึ่งอ่างสาม ม้าหนึ่งอ่างสาม